เอ้าอย่างขนมจอกอเนี่ย
มา มาแตสารคามมามาแตเที่ยวห่าง
ป้าตัวก็ได้ไปเที่ยว
เกิดไทยคอมเทค
ก็ได้เที่ยวห่างเดี๋ยวบ่เงา
เบิ่งแต่งตัวเบิ่งแต่งตัวโก้บ่ครับครับพี่น้องบ่เนี่ย
เฮ็ดหยังบ่เนี่ย
ตำบักหุ่งกินหิวข้าว
อยู่เขาเตา
บ่อยู่บ้านที่เก่า
ลำหงกินบ่
มาตำบักหุ่งนี่ก้อยต้นบักหุ่งเนี่ยเอาบักหุ่งขึ้นเบิ่งเนี่ยน่ะต้นบักหุ่ง
ส่วนพี่น้อง ต้นมะฮุ่งครับ นี่เป็น
ข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยง
เงาเที่ยงแล้วก็ดี หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะรีวิว ร้านขายต้นไม้ยายสามให้เบิ่งอยู่นี่มีทุกอย่าง
บ่ต้อง วิวดอกวิวยามเช้า
กระถางต้นไม้ ต้นไม้ อินทผลัมก็มีพี่น้อง
เฮ้ยตำบักหุ่งลงนี่ สาวโคโยตี้
อืมตำหงพี่น้องบ่าวเงากำลังฝันติดตามพี่น้อง
ตำบักหุ่งครับ
เดี๋ยวตำตำเองมาวะ
ตำเองครับตำเองครับ
ไม่ต้องซื้อเขากินวะมีทุกอย่าง
ฝีมือบ่าวเหย้าเองแหละครับ
อ่าเอา บ่าวเงาตำหงพี่น้อง
ตำพริกดิบหอมห่วยเลยครับ
เรากินบ้านซื้อเขียอยู่พี่น้องว่าจะมาบ้าน หากินเราอยู่สวนเบิดบ่อยาก อันนี้ก็สิตำ บักฮุง
เอาเปิดไฟเห็นเป็นหยังตัว
ไม่ได้ซื้อหรอกครับคันแม่นบ่าวเหย้าเขาไปคาราโอเกะสิได้ซื้อเขาอยู่
แสงมันดี อ่า
เขาไปกินเหล้าสิได้ซื้อเพิ่นอยู่ คาราโอเกะ
เอาตำตำตำ
อ่าพ่อละล่ะ
อ่าโอเคเอาใส่มะเขือเทศครับ
เชียเทศครับเชียเทศครับ
ตำส้มตำครับ อูบักพร้าวอูเพีย อืมครับไปยัง
มะนาวครับมะนาวครับมะนาว
โอ้บีบบีบใส่ป่ะจืด น้ำลายแตก สมๆนี่ครับ ทำสดๆเลยให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ ไม่ต้องซื้อหรอกพี่น้องเนี่ยบ่าวยาว บ่าวยาวคนเดิม
มะนาวครับ ปลาขวดครับปลาขวด
หอมป่ะ นี่
ปลาขวดแล้วมันหนักวันนี้
ใจผมหนักเด้อมันใกล้บ้านน้องเดือนอยู่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลา
ปองปองมันหนักวันนี้ มันหนักไปไหนครับมันอยู่ไปก่อนอยู่
พอก่อนพอก่อนน้ำปลา แย่ไปเลยครับ
โยไปครับต้องโยไปครับพี่น้องกัน โยไปกันครับโยไปกันที่สั้นกันเสียหันพี่น้องเลย
ยิ้มขอบ่
ที่สั้นไง เอาพอกันครับครับเอา
เอาพงลงพี่น้องมาเนี่ย กินข้าวสวยกับบ่าวเงาตำหุงกับอูเพียเนาะ
ผมหูเพียครับเดี๋ยวปานบักนี่ใส่จังน้อยครับ
อูเพียก็จะเป็น อูเพียก็จะเป็น
ปานบักเขียเด็เลี้ยงใส่ครับ
ตาจิต ตาจิตเห็ดแซ่บพี่น้องติดตามไปเด้อ อยู่บ้านกับ
เอาเขียเลี้ยงครับ
บ้านจอกขวางอำเภอหนองตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมผู้ใด แวะมากับแวะมาได้อพี่น้อง แวะมาหาพ่อยิจิต ผู้ใดเป็น เอฟ ซี
หาแม่จับ
ล่ะพ่อยิจิตก็คือเก่าล่ะ
นี่คิดกับตอนรับคือเก่าละ
ไอ้ที่ไอ้ไปที่โอเคที่เป็นหน้าอยู่
โอ้ผมมาไว้ปานนั้นดอกพี่น้องก็ได้
เป็นคิดกับตอนรับคือเก่าละครับ
เอาบกเขียใส่พี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
เขียเหลี้ยงครับเขียเหลี้ยง
ขอบคุณ หกร้อยห้าสิบหก ผู้ติดตามนะครับเด้อ เข้ามารับชมเราก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
สบาย
บ่าวต๋อมกับทีมงานสบายๆสไตล์ต๋อมแต๋มนะ เดี๋ยวจะสร้างคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่ง
ครับ
แบบ
อ้าวครับยัวด้วยครับอันนี้ยัว
วิถีอีสานบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เอาตำมาเนี่ยตำ
ยัวยัวโอ้เสียบอยู่นะครับน้ำลายไหลแล้ว
เพิ่ง
โอ้น้ำลายแตกเลยครับ
เอา ตำหงพี่น้อง เป็นไง
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้ปะ มีอาการปะ
จางครับเอาน้ำปลาที่อยู่ครับเดี๋ยว
เอา
เอาปลาแดก
น้ำตา น้ำตาลหยอดจังหน่อย
ผมคิดรสกันนัวไปแห้งเลยเนี่ย
เออนั่นละนั่นละพอ เอามันขาดยังบ่เนาะ
ขาดถาด
โอ้ไม่ได้ปรุงเพิ่มด้วยขาดทัดวะ
บอครับว่าได้เพิ่มหรอกครับเสียบบักคักเลยครับนี่บอกฮง
เอา พูดไรแจก เอาที่ไม่พี่น้องมึงจะขับมาด้วยเดี๋ยวมาเสียไปเรีย โอ้ยน้ำลาย
ไล่แตกเฮียเลยครับ
แม่พี่น้องมึงหน้าตาครับ อ้วนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมเบิ้งพี่น้องมันจะค้ำกัน
เนี่ย
เฮียถิ่มมดก็มีหรอกครับ
แม่มาเนี่ยจางครับบ่พี่น้องเอาหาลงมาเนี่ยเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังเนี่ย
อูเพีย
อูเพีย
มากโอ้เพีย
อูอูเพียใส่หยังใส่หมอป่ะ
เพีย ใช่กระทะ
ใส่กระทะ <laughs> ปวดร้องเลย อูเพียใส่กระทะ เนี่ยครับนี่มีหยังน่าขวมใส่บึ้บไปเดียวกันน่ะ
ผงชูรส
อูเพีย พี่น้องอูเพียบักพร้าวครับ เนี่ยพอกินเฮ็ดบ่เนี่ยบังหันใบเหย้าตำหงครับ คนละหน้าที่กัน
กูเอาขังกูไปเลย
คุกอะไรเนาะ
เนี่ยมึงอูเพียพี่น้องอูเพีย โอ้บักพร้าวพี่น้องมึงหน้าตาครับ
น้ำว่าอะไรก็ว่าเปิดใส่
เอาหยอดน้ำจังน้อยครับครับ มากินแต่ผักใส่เราเนี่ย โอ้กูกลัวปากเลยพี่น้องหิวเข่ามั้ง นี่ผักอย่างเนี้ยเนี่ย ผักอีเลิศ
โหระพา
โหระพา ใบ
ใบ
ใบมะกรูด
นางรักเนี่ยก่อน
ใบ ใบอีตัวหอยอีตัว
ใบ อีตัวยังอีตัวไทย
อีตัวไทย
ก็เปิดไข่ดิ
กับตะไคร้
ไข่
เนี่ยครับ ไปกินแบบบ้านๆพี่น้อง ไม่ดังเตาท่านหรอกพี่น้องมันบ่ทันใจหิวเข่าเรานะ เนี่ย เบื้องหน้าตาครับเดี๋ยว ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวไทยเบื้องอีกแล้วพี่น้องเด้อ เอาชิมเบื้อง ขมปะ
เดี๋ยวไปใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยว
อูเพีย ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจียวเจียวดิเจียวกับตักตัว เบื้องหน้าตาพี่น้อง นี่ครับ อูเพียบักพร้าวพี่น้องอูเพรีย ภารกิจเราจะกันเอาตักบาดเนี่ย
ครับ มามากำลังสิลง
มาพี่น้องมา โอ้ หลังจากเห็ดกะเพราแล้วมากินกันหมดเลยสวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับแก้วเพียครับนี่ครับนี่แก้วเพีย
เจ้าเพียบ่
แกโม่ของที่หลังของหวานเอาไปไว้ที่หลังก่อน
อืมอูเพียพี่น้อง เดี๋ยว
แก้ว
เนี่ย
เดี๋ยวครับ เตรียมตักยับครับ
แล้วอะไรตีหัวเจ้า เอาพี่
มามาครับพี่น้องข้าครับ
ปุ๋ยก็นานไป ไอ้คนปุ๋ย
บุ้ยพี่น้องบุ้ย
ไปตะเศร้าครับไปเดินห่างก็ได้กินข้าวหน่อยๆแล้วหิวเลยสั้น
มันเนี่ย
โอ้ยบุ้ยพี่หางเยอะเลยพี่น้อง เดี๋ยว
ปุ๋ยก็นานสัก
ผมตายบ่เรื่องครับ
เอาบุ้ยคือหมอแค้นกันนะ
ตำหุ้งกับเสียบอยู่กับตำหุ้ง
พี่น้อง
ใช่
อืมตำหุ้ง
ถ้าไม่งี้คือหมอแค้นว่าบุ้ยเลยครับ อืม
ผมขอจะว่าสั้นนะพี่น้องเอ้ย
บุ้ยอยู่นั่นนะ เขาแก่กว่า
พอแล้วครับผมเดียวพอแล้วครับ ผมขา ต้องแก้น้ำเรื่องครับ
นี่พี่น้องบุ้ยให้บาทเลยบุ้ยให้บาทเนี่ยจำพุง
กินมาอยู่หรอครับผม
โอ้พ่อไปขายจำพุงเลยตัวนี้
อืมได้บ่ขายไปเลยว่าติดซาเล้งอยู่ขายน้ำเอาแถว
ไปเนาะ ฮะ
เอาเอาต้นไม้แม่แม่ตัวนั้นสอง
พัทยาแถวกระทุ่งไร่อยู่ดิ
ฮะ
เอาต้นไม้แม่ตัวนั้น
ตายอยู่มันแรงกว่าละ
ติดซาเล้งไปขายแถวกระทุ่งไร่ก็ได้ขาย
เอากินข้าวมาเนาะแซ่บป่ะครับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ
กูเฮ็ดหยัง
ทางต้นไม้ย้ายซ้ำละ กินข้าวแล้วก็จะขายเกียร์ที่แถวนี้แหละขายเกียร์ขายต้นไม้แหละพี่น้อง ไม่มีงานเห็ดเนาะ งานก็ไม่ได้เห็ดหรอก หยุดงานพี่น้องก็เลยลงมาเยี่ยม
เกียไก่ท่าน
เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ขายเกียร์ขายต้นไม้พันไม้มีทุกอย่างพี่น้อง
ไปทาน
มีถูกแนวครับ
มีทุกอย่างว่าที่เป็นโอ้หลายอย่างที่ผมไล่มาถือ หันก็มาศึกษาพี่น้อง
กากระเบือก็มีครับเรือโลบบ่มี
อืม ยังเนี่ย ที่เป็นหมอตรงหลวงมั้ยเนี่ย
เอาใส่ถ้วยนะจ๊ะ
ฮะ
ว่าเอามาน้ำใส่ซื้อ
โอ้เอาไว้จะมาเติมบ่
เอาถ้วยมาเลย
มีถุงแนวครับสากกระเบือก็มีเรือโลบบ่มีเนี่ยเรือโลบ
นี่ว่ากระถางต้นไม้พี่น้อง มีทุกอย่างไม่ประดับ ไม่ยืดต้น
ไม่ไฟไม่ไฟหวานไฟ
ไม่ผลไม่
ไม่มีทุกอย่างมีว่าแบบยีดา
ไม่ผลไม่ปลา
เรือโลบหาเองรถหาให้บ่ได้หรอกเรือโลบ
ต้นต้นแดงต้น
ฮะ
ไม่ผลไม่ปลา
แดงต้น
ต้นดำไหมบ่
ฮะ
ต้นดำ
นี่
ไอ้
มามานั่งมานั่ง
ยางนา
ต้นดำด้วย
ไม่แดงยางนาอยู่ค่ะ
ต้นดำด้วยเงี้ยนั่น โอม
บนเอ็มร้อยเอ็มร้อยมากเป็นไงเก้า
เงา เงา
เรียบร้อย
เงามึงมึงจะให้อันพญายเอาตอบ คนเด้อ
มันบ่ได้ใส่
พอดีครับคนมีตอบคือหันสองร้อย
มันบ่ได้ใส่เงี้ยเลยหรอกเราเขา
มันว่าเราเขาไปโยว่าน
ก็เขาไปเอาที่ไหน
นี่บอกคนเขาแล้วก็ไปลุกการอยู่นี่นี่เจ้าหน้าพูดไปอัน
เอาอันเขา เขาไปท่านเอาของมาส่ง
สร้างคน นะ
เขาท่านเอาของมาส่ง
เนาะ
สร้างคนได้มา
เจ้าบ่สร้างงานย่านบ่มีตัวกอไผ่ก็เต็มอยู่หน้าเจ้าอยู่เลยจับเอาเลย
ผมผมมีไหม
เราไปทำไม
ผมมีคนขาย
ไปแล้วก็ไปบงนี่มันเนาะ
แม่นบ่แม่นอยู่ดอก
อืม
เอาเงินมาขายขาย
ต้นไม้มันก็ตายเห็นไปที่ร้าน
ไปก็เราไปเลย
ไผ่มันนี่มันไผ่ดำกวน
เขามีของ
สามร้อยแล้ว
มันบ่
อืม
ยังก็สามร้อย
นะ
กอไผ่ยังเจ้าเขาเอิ้นกอไผ่ดำกวนตัว
จะหาที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
ไผ่ดำกวน
ไผ่หวาน
เราว่าไม่ไฟนี่มันจักดอกก็ได้
โอ้คุณ
ไผ่เจ้ามันจับต่อบ่ได้
บ่ไม่
อยู่หน้าหน่อยคอยจักได้
เออชนะหน่อยโทรมาให้ยาหนึ่งวันหนึ่ง
จับบ่ได้ เป็นไม้ไผ่บวงแมันบ่
ไม่บง นี่นี่นี่นั่นแจ้งแม่น
เอาไผ่ดำขวนมาใส่ถุงขาย
โอ้ไม้ไผ่มูนี่แมันบ่
ฮะ
อันที่เป็นตอไม่ตองัดเงามันมาใส่ถุงขาย ไผ่ดำขวน ขายได้หมด
โอ้แมนแมนแมนนี่นี่มาเลย
มันไผ่บวงเขาจับตอกมัดกา
ตอบักหลาย มาใส่แล้วก็ใส่อันนี้คือเขา
เอาเอาไม้ไปบ้านบ่ ก็ไปดึงตัวไปสามตัวนั่น
บ่ เอา เอาไผ่อันนี้
ก็เอาเดี๋ยวมันย่ามมากเลยพวก
ไผ่หวานไผ่เอ่อเคียมไผ่ไผ่
ไอ้อันนั้นถือมาก่อนเดี๋ยวมา พอยังเจ๊เอาเดือน
ดำขวัญ
ดับดำหน้าก่อน
โอ้หูเพียใช่พี่น้องหูเพีย
ไผ่ดำขวัญ
มามาครับมา
มันต้องดีๆผมไม่เห็นนะ เออ เนี่ยมันจะ
นี่หลังอาหารครับ
บางนั้นบางนั้นวะ
แตงโมหลังอาหาร
บางนั้นบอลมาว่าเดี๋ยวมึงมาต้ม
ผู้ใดโอภาส
หลังอาหาร
บักกัน
ว่ามันบ่หอนมือบ่
บักยังกว่าโอ้
โอภาสโอ้
ไปไปสอนนั่นหัวเฮาบ้านนี่สอนมอง
มื้อแรงก็ พอก็บ้าโอ้นี่เอาเลยพี่น้อง
เบ้าโอ้อยู่ไหนเหรอ
มา
ก็ตึก
สิเลิกงานเขาเจ้าเลยสิมาเลย
เอาผู้ใดสิไปคุณ
เอาเรื่องงานมาหาลูกเลย
มาหาลูก มาหาลูกมาหาลูก
อ๋อ มันเฮ็ดงานหยัง
อบตแล้วบ้านนี่
งานอบต
ฮะ
เนี่ยเขาใส่สุดสีกีบ่ทุกคน
โอ้ก็ได้เฮ็ดเอาต่อ
บ่บ่มีแต่ไอ้อยู่นี่
โอ้ไม่ได้
ไอ
โอ้เป็นผบทบอยู่ ผู้ว่าที่บ้าน
เขาก็ใส่ได้เรือนครับเขาซื้อมาใส่เอาสีกะจี
เออ
ถึงไม่พอยังกินนมมีสีกะจีใส่ได้คือเอา
เออ
หยัง
สีกะจี
ตัวนี้ก็ดี
ที่ตำรวจเที่ยวให้กูยังบ่เอาอยู่
เออ
เอาไม่พอยังกินนมสีกะจี
พี่น้องผมเป็น ตำรวจเป็นนั่นข้าราชการเมื่อคน จะไปงานศพหมู่บ้านก่อนเนาะไปเที่ยวสิสุจีวันนี้นี่ยังมาถามกูเนาะคืออายคนเป็นตำรวจเนาะ
หลายคนเจ้า
เอาเอาเนื้อมาใส่เนี่ยปะ
ว้า เนี่ยพูดเลยพี่น้องเอ้ย
รสมัน
ยุยุแพ้บ้านผมผมบ่ได้คนลูกเรา ลูกกู เยอะเยอะไอ้มึงแต่มึงไปบ้านนี้แต่มึงกลับมาเอาหลานมากูนำไม่เด้อ
ที่ไหน
นี่แหละเขาว่าน้ำคุณเกียรการนั่น เกียรการการวิเทศการมึง
เราจะไปหาเหรียญสาวคู่อยู่
ผมเดี๋ยวนี้ผมย้ายเขาไปอยู่บึงการแล้ว
แถวบ้านต้นน้อง
โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง
กูนะ
โอ้จับจับจับ
ว่าที่ไปหาเหรียญสาวคู่อยู่พี่น้องว่าหาจะได้เมียคู่แถวบ้าน
เฮ้ย
หาเหรียญสาวคู่ไปสนาม
คู่เลยคู่โจ
กับหมูกับแต้มเนาะ
แบบครับเฮียยอดเลย
มึงต้นนี้มันตำแซ่บ
ฮะ
บอกมึงต้นนี้มันตำแซ่บ
ต้องเอาเอาเปรี้ยว เอามามันอูมันแบบกูซื้ออยู่
ดำเนินดำเนิน
อืม
จังแซ่บ
ดำเนินหน่วยป่อนได้แซ่บ
มันมีแนวเจียงอูดีนี่พักอีตัวใหญ่ใหญ่ออกมานะ
อยู่บนกับมี
เป็นไง
อยู่ข้างยันได้คุณเจียงหัว
เอามามาไปเลย เฮ้ยครับ เจียงอูยันเบิ้ลน่ะ
โอ้ยนั่นเฮียนพญาเลือดนั่นน่ะอูนั่นน่ะอูตัวโอ้หมอใหญ่ตัว
มีหอดหูมีหอดเลือด
โอ้ยมีหอดไฟเลือด
หูเปีย
หมอใหญ่ตัวน่ะ
กูสิวกูสิว
หูเปียบ่ได้หาไปเลือดยากเลย
โอ้ มาอยู่ บ้านเดือนหนึ่งยังเลยพี่น้อง
ทั้งตัวว่า ทั้งตัวว่าไปถามน้องชายมันขึ้นออกไปใส่ไปเก็บไปกับเผาสันว่า
มันจอไปขึ้น
ฮะ ยังก่อน
ก็ยังก็บอกเขาได้เข้าไปเขาไม่
ไอ้วะ
ไปกับพ่อตีสองเลยพี่น้อง
ได้เข้าไป
ไอ้ไอ้ใจวะ
หกทุ่มตีหนึ่งนะตีสองนะ
ให้เขาไปคนเดียว
เนาะ
คนเดียว
เขาให้เขาคนเดียว
แต่เขาเจ้า
ให้เขาผู้เดียวให้เขาได้ตอมเขา
เจ้าว่ามาเขา
โอ้ย
คอยให้บักตอมเขาผีก็บ่ยากเลย
ผมว่าได้ยินนี่เก๋
มึงเถียงกันนี่ จับมาไปเนาะ
ใช่
เขาไว้คนเขาหัวมัน
ที่เขากล้องแล้วหัวหัวหัวแมงหัวเรื่องเข้า
โรคโควิดหลาย
มันเสียกับไปพูดแล้วโรงพยาบาลว่าปีเนี่ยมันมีพระที่พระรามบ่หอดไปบ่หอดดอกกับไก่ได้มัน พระรามแหลมฉบัง
จับจับจับ
ไปเช็คอยู่โรงพยาบาลว่าปีนะครับอยู่ใกล้ๆนะคือกับไปประมาณห้าร้อยกิโล
อืมจับ
ห้าร้อยเมตรเพราะเป็นห้าร้อยกิโล
ไปกินเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ด เงี้ยไหนเบาเงาบ่นี่
เฮ็ดเถิบหมาแงนครับ
เอาถุงไปใส่ปุ๋ยฝุ่นเอาใส่ใส่ให้ไม่ใจไปเลย ห้องน้องนะเวลา เนาะหมูนะเจ้าอย่ามันเกิดลากเลยป่ะ เขาน่าให้ปวดงานในส่วนไม่
ล่ากับที่มันข่าวเลยล่ามันที่มา นี่คิดที่มันข่าวเลยล่า
ลาย
ลายกันมีคนลงสวนบ่
เขาไม่นี่ เขาไม่ตอน
กันมันมีคนลงสวน
โอ้
หลาย
บ่
ไปนอนขึ้นบ่อยเลย
ก็ตาม หลายที่มาสวนมาขายมาหมูขาย
ว่าเขาเขาตอนกินหมอ
หมอนี่กินเบิด
มีปากเราลงสวนน้ำเราหักแล้วหักแล้วครับพี่น้องว่านั่นน้ำมันเหม็นหนาเน่า
เจ๊
หนามันเน่า
ยาเน่าสิ
เออหนาเน่าน้ำซ้ำน้ำเสียปอแล้วเบิ่ง
น้ำเน่าสิวะ
ยาหน้าคือปัตนานะเขาบอกเราสูบน้ำใส่บัดนี้มันออก
น้ำเสียปอวะ
ยาเล่นเน่า
ไหล
เห็นบ่พี่น้องเบิ่งน้ำเสียปอมันเป็นไหนเห็นบ่
ยาเน่าเหม็นมาครับ เหม็นมาสั่น
เบิ่งน้ำเสียปอแล้วมันเหม็นทำไมกับเหม็นทำไมล่ะ
โอ้
จะว่าหวกหลายหลายอยู่
จะเป็นฟองเนาะน้ำจะเป็นฟองเนาะ
แม่นหัวอีหยังล่ะหัวดำ
หัวบักเขียวบักแดง
หวกหางดำหวกเกี่ยวกับ
เดี๋ยวนี้ไปตอนนี้เพิ่งพี่น้อง
บักแดงเขียวบักมืนบ่มีบ่มีหัวเขียวที่หน้าบ่มี
บ่หัวหางดำติบ่
เออ
หางดำ
โอ้มันก็ดีแหละเป็นฝาเป็นฝามันเป็นหมูตัวหมดนั่น
โอ้หวานครับ
บ่มีจำแล้วอูเสียบอยู่เมื่อคืนนี่
บ่หัวกันนี่เป็นหมูได้ตอมมันเป็นหมูได้หมูได้นี่เรามียังเข็มสอนหวกไหมตอม
ถ้าแบบบ่อยฟังแล้ว
นี่จำแล้วอูเมื่อคืนอยู่ตลาดช่วย
ใส่ตัววิ่งหาก็ไม่ได้กูได้ไป ต้องใส่ได้สองคู่แล้วเนี่ย
ใช่ไหม วันนี้สอนไปสอนมาวันนี้เสีย
อยู่ตลาดช่วย
เสียจะคล้องรุดเลยตอม
เมื่อคืนนี่
เสียยูเอลรุด
แม่เห็นหูหัวเมื่อคืนเห็นตลาดช่วยครับพี่น้อง
เสียยูเอลรุดบ้านเผาอ้อมหักแม่แม่มีเข็มนะเป็นสิเด้
เนาะ โอ้แซ่บพี่น้อง
โอ้ย วันนี้มาทีกออกโอ้เสียกูตัวนี้วะนะว่าเผาอ้อม
เขาเบาเนาะ
เจ้ามันหอดอยู่ครับเดี๋ยวค่อยๆ
วะนะ
เอาแตงมานะมาดิยิ้มเราบ่เนี่ย
ไปครับ ครับครับ แต่โม่โอเลิก
โอ้แตงโม
โอ้หวานครับวะ
โอเลิกทมทม
แตงโมบ่แซ่บวันนี้
เนาะ คือหวานเลยวะ
แตงโมกระดันว่าบ่แซ่บบ่
อยู่พุ่นยังโอ้ย
แตงโมแซ่บเลย
ไอ้เนาะ ที่เมืองเนาหวานต่างกันกับอยู่พุ่นเลย
ไปท่านจิ้มดอกจิ้มเขายิ้มก่อน
มันหวานในแตงโม แต่ว่าหมูนี่เป็นคือกระดันนี่ละ
เรื่องอะไร
คือมันใช่
ใช่ปะ
แต่สมือหวานกว่านี้
ยี่สิบ
มีสามสิบก็สี่สิบเอาสี่สิบ
กินกันกินกันกินเขาไม่กินกันไม่กินของหวาน
มื้อนี้เป็นกระดันวะ บ่แข็งหมูเก่าเบิดแต่ได้ผู้เฒ่าอุ่นนี่เต็มกระดานเนาะ
อืม โอ้วันนี้บรรยากาศดีนะพี่น้องเย็นแน่อยู่แต่เก่าเนี่ยโอ้ย
บัดเจ้าของได้กินได้กินบักแตงกินหน่อยบ้าง อีเปิ้ลเอาไปแปดหน่วยสิ
เขาเขากินหน่วยใหญ่เบิด
เต้าเหม็นขี้หมูครับพี่น้องเลี้ยงหมูไหม
อีเปิ้ลเอาไปแปดหน่วยตัวได้กินมาตอบ ได้กินดิ
ทางหลังเลี้ยงหมูตะกี้เหม็นขี้หมูนี่บ่ได้เลี้ยงแล้วเศร้าเลี้ยงแล้ว
คลิปนี้ฝากไว้จำดีก็ได้พี่น้องเด้อ
เอาไปเลย
ครับ
เขายิ้มแล้ว
ผมมีฝากไว้เช่นนี้ก่อน
กิน
อืมสวัสดีครับ
เอา
ครับ
อืมครับ
หน่วยใหญ่บ่ยังเลยติเขาเขาเอาในไว้บ่สิเจ้าหน่วยใหญ่